เขตภูมิภาคตะวันออกกลางครับที่ล่าสุดก็ยังคงมีคำสั่งออกมาจากทางด้านอิสราเอลให้ชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซาในสองเมืองนะครับก็คือที่เมืองคานยูนิสแล้วก็เมืองราฟาเร่งอพยพออกจากเมืองเพื่อที่จะมีการเปิดฉากโจมตีเข้าไปรอบใหม่ในช่วงเวลาที่สิ่งที่ทำควบคู่กันไปก็คือการยื่นข้อเสนอไปยังทางกลุ่มฮามาสครับเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันที่ยังคงมีชีวิตอยู่ออกมาโดยเร็วที่สุดในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับไม่ใช่แต่เฉพาะการสู้รบเพื่อที่จะหวังโจมตีกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาเท่านั้นในพื้นที่รอบข้างครับก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวของกองทัพสหรัฐที่ไปโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนรวมไปถึงกองกำลังของอิสราเอลก็ยังไปโจมตีทางใต้ของกรุงเบรุตในฝั่งเลบานอนเพื่อโจมตีกองกำลังฮิซบอลเลาะห์ด้วยล่าสุดครับมีความเคลื่อนไหวของศูนย์บัญชาการส่วนกลางของกองทัพสหรัฐหรือว่าเซนต์คอมที่มีหน้าที่ควบคุมภารกิจด้านทางทหารในเขตภูมิภาคตะวันออกกลางมีการเผยแพร่คลิปที่อ้างว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮูตีในเยเมนนอกจากนั้นจากภาพนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการยิงขีปนาวุธจากเรือรบและก็ยังมีเครื่องบินรบอย่างน้อยๆสามลำที่บินขึ้นจากฐานทัพที่ไม่มีการระบุสถานที่ที่แน่ชัดโดยมีการอ้างว่าต้องการที่จะโจมตีไปยังพื้นที่เป้าหมายก็คือพื้นที่ฐานที่มั่นของกลุ่มฮูตีในเยเมน นอกจากนั้นครับยังมีสภาพความเสียหายอีกฝั่งหนึ่งที่แถวแถวชานเมืองกรุงเบรุตของเลบานอนส่งผลทำให้อาคารในพื้นที่เกิดความเสียหายตามมาโดยทางหน่วยงานด้านสาธารณสุขของเลบานอนรายงานว่าความเสียหายรอบนี้เป็นผลมาจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลและทำให้มีรายงานผู้เสียชีวิตไปในพื้นที่อีกอย่างน้อยๆสามคนบาดเจ็บอีกเจ็ดคนซึ่งทางอิสราเอลก็แถลงเพิ่มเติมว่าพยายามจะเข้าไปโจมตีพื้นที่ฐานที่มั่นของกองกำลังกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งที่ผ่านมาฮิซบอลเลาะห์นั้นพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือและสนับสนุนกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซามาโดยตลอด การโจมตีรอบนี้เกิดขึ้นแม้ว่าอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ยังอยู่ในช่วงของการบังคับใช้ตามข้อตกลงหยุดยิงที่ทำร่วมกันและก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้อิสราเอลก็เพิ่งโจมตีในหลายพื้นที่แถบชานเมืองทางใต้ของกรุงเบรุตซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าดาฮิเยครับ ขณะเดียวกันถ้าไปดูสถานการณ์ล่าสุดในเขตฉนวนกาซาก็มีบรรยากาศที่ชาวปาเลสไตน์ต้องเดินทางอพยพออกจากเมืองราฟาและก็ที่เมืองคานยูนิสหลังจากกองทัพอิสราเอลได้ออกคำสั่งอพยพรอบใหม่ส่งผลทำให้มีคนปาเลสไตน์ต้องเร่งอพยพออกจากทั้งในและรอบเมืองราฟาและเมืองคานยูนิสโดยทันทีโดยให้ย้ายอพยพไปอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือไปในพื้นที่อัลมาวาซีในพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่งแทนซึ่งจุดนี้อิสราเอลประกาศให้เป็นเขตมนุษยธรรมโดยอิสราเอลได้ออกคำสั่งอพยพมาแล้วคิดเป็นพื้นที่ประมาณหนึ่งในห้าของพื้นที่กาซาทั้งหมดนับตั้งแต่กลับมาโจมตีรอบใหม่เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งชาวปาเลสไตน์หลายคนเพิ่งได้กลับไปอยู่บ้านของตนเองได้เพียงแค่ สอง เดือนเศษๆเท่านั้น ล่าสุดก็ต้องถูกสั่งให้อพยพอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะมีการโจมตีรอบใหม่โดยทางโฆษกของกองทัพอิสราเอลประกาศว่ากองทัพกำลังจะหวนกลับไปใช้ปฏิบัติการที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมในพื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาเพื่อหวังที่จะทำลายขีดความสามารถของกลุ่มฮามาสลงให้ได้ อีกหนึ่งประเด็นครับก็คือนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้ประกาศว่าอิสราเอลจะเพิ่มความกดดันไปยังกลุ่มฮามาสให้มากขึ้นควบคู่ไปกับการเปิดการเจรจาเพื่อนำไปสู่การหยุดยิงรอบใหม่โดยมองว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการจะบีบให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาก็คือการใช้แรงกดดันทางทหารควบคู่กันไปเพื่อหวังให้กลุ่มฮามาสปลดอาวุธให้ได้ทั้งหมด ขณะเดียวกันก็ได้ออกมาแถลงเพิ่มเติมว่าตอนนี้แกนนำกลุ่มฮามาสจะได้รับการผ่อนคลายอนุญาตให้เดินทางออกจากฉนวนกาซาได้ภายใต้การทำข้อตกลงยุติปัญหาซึ่งส่วนหนึ่งก็จะรวมเอาข้อเสนอจากทางสหรัฐเอามาประกอบกันด้วยแล้วก็จะให้คนปาเลสไตน์ทั่วทั้งกาซา สองล้านหนึ่งแสนคนอพยพออกจากพื้นที่แบบสมัครใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางอิสราเอลพยายามจะใช้วิธีการกดดันรอบด้านหนึ่งในนั้นก็คือการปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือเข้าสู่ในพื้นที่กาซานับตั้งแต่วันที่สองมีนาคมเป็นต้นมาแล้วก็การกลับมาเปิดโจมตีรอบใหม่เพื่อหวังกำจัดฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสก็ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการทำข้อเสนอหยุดยิงรอบใหม่ครับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลอิสราเอลเปิดเผยมาว่าอาจจะมีการยืดการหยุดยิงในระยะแรกออกไปเพื่อแลกกับการให้ฮามาสปล่อยตัวประกันอีกครึ่งหนึ่งสำหรับตัวประกันที่ยังคงมีชีวิตอยู่ออกมาแต่ว่าแหล่งข่าวความมั่นคงในตะวันออกกลางเพิ่งออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งประเด็นว่าฮามาสน่าจะยอมรับข้อเสนอจากสองประเทศตัวกลางมากกว่าก็คืออียิปต์กับกาตาร์ที่เสนอให้ฮามาสปล่อยตัวประกันห้าคนทุกๆสัปดาห์เพื่อแลกกับการหยุดยิงในพื้นที่เพราะฉะนั้นการทำข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่ตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้ข้อสรุปครับซึ่งเท่าที่มีการประเมินออกมาตัวประกันที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในกาซาและยังคงถูกควบคุมตัวอยู่นั้นน่าจะเหลืออยู่อีกประมาณ ยี่สิบสี่ คนจากตัวประกันทั้งหมดที่อยู่ในกาซา ห้าสิบเก้า คนและเชื่อว่ามีอยู่ สามสิบห้า คนที่น่าจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วโดยข้อตกลงหยุดยิงกาซาระยะแรกที่มีระยะเวลานาน หก สัปดาห์ก็เพิ่งสิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมส่วนการเจรจาข้อตกลงในระยะถัดไประยะที่สองซึ่งจริงๆแล้วจะต้องเริ่มต้นการเจรจาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แต่ปรากฏว่ามาถึงณเวลานี้ผ่านมาร่วมจะสองเดือนแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดการเจรจารอบใหม่อย่างเป็นทางการเพราะว่าเงื่อนไขของทั้งสองฝ่ายยังหาข้อสรุปไม่ได้นั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ